สวัสดีค่ะ พี่ต้อยจะมาส่องนกกวักได้ยินเสียงร้องอยู่ นี่ เดี๋ยวเราไปส่องนกกวักกัน ร้องอยู่ตรงไหนอะ โอ้ยลูกหว้าออก ลูกหว้าออกดอกเต็มเลยค่ะ หว้าออกดอกเต็มเลย เดี๋ยวเราหานกกวัก ก๊อกก๊อกอยู่ตรงนี้เมื่อกี้อะ ลูกหว้าดอกออกดอกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวได้เก็บลูกหว้าอีกแล้วเนี่ยดูดอกหว้า หว้าใหญ่นะคะเนี่ยค่ะ ลูกหว้าลูกใหญ่ ออกดอกติดดินเลยค่ะ อืม เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นกันไปดูดอกมะขามเทศ พาเดินทุ่งนา ดูดอกมะขามเทศ ภูอัญชันนี่เขาขึ้นเกลื่อนนะ นี่ค่ะทุ่งนา เดี๋ยวเดินกัน ดอกหว้าบานเต็มเลยค่ะดู สวยเชียว นี่ ดอกหว้า เดี๋ยวติดลูกเยอะ ติดลูกเดี๋ยวพี่ต้อยพามาเก็บ ยอดอ่อนใบหว้านี่ก็กินได้นะ เนี่ย หว้านี่กินได้ ยอดมันนะ ค่ะ ดูทุ่งนาเดี๋ยวมาดูมะขามเทศดีกว่า ออกดอกเยอะ อุ้ยมาดูดอกมะขามเทศ อืม ดู เขาออกดอกเยอะนะคะเนี่ยมะขามเทศเนี่ย อืม ขึ้นเองนะคะ บนคะนา ดู ถ้าติดหมดระดกเลยค่ะดู นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยเก็บฝักนี้ดีกว่า มันจะเป็นหนอนไหมพี่ต้อยกลัว <laughs> พี่ต้อยกลัวหนอน ไม่ค่อยชอบกินมะขามเทศเพราะว่าชอบมีหนอนนี่แหละ นี่ เนี่ย เนี่ยเริ่มออกเยอะเลย เนี่ยเริ่มออก ดูฝักนี้ ฝักนั้นก็ใหญ่อะเนี่ย ผักนั้นก็ใหญ่นี่ชมพูร่วงเองไปละเนี่ย ร่วงเอง นี่ นี่ก็ฝัก เขาบอกมะขามเทศแกงส้มอร่อยนะแต่ก็ไม่เคยกิน อืมเดี๋ยวเก็บฝักนี้ อืมพวกนี้ก็ใหญ่ค่ะ ไม่รู้จะ เสียหรือเปล่าเนี่ยเบลอเลย เนี่ย เก็บก่อน อืมนี่ค่ะ โอ้อันนี้ชมพูเลย นี่ค่ะอันนี้ชมพู อันนี้ชมพูเลยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะนี่ ชมพูเลย <laughs> ใหญ่ๆก็เยอะค่ะดู ลงไปข้างล่างมัน มันนั่นลำบากค่ะเดินลำบาก นี่ค่ะ แย่งนกกินแล้ววันนี้ <laughs> แย่งนกกินมะขามเทศ ค่ะนี่ค่ะ เก็บมะขามเทศริมทุ่งนา ผลไม้เยอะนะคะ ไป เด็ดตรงนี้กัน เออดอกร่วงตึม อืม ดอกเขากำลังออกตึม เขาก็ร่วงไปก็มี โอเคนะคะพี่ต้อยก็พามา เดินลอดชายทุ่งมาดูมะขามเทศ ดูดอกหว้า เมื่อกี้เสียงนกกวักมันอยู่ตรงนี้มันหายไปแล้ว ดู พระอาทิตย์ยังจ้าเลยพี่ต้อยมา รับแสงแดด ต้องรับแสงแดดทุกวันนะโควิดกลัว กลัวแสงแดด โอเคค่ะไม่ประมาทการอย่าตกเราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Welcome to Thailand สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ